สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Katai คุกกี้ Homemade นะคะ วันนี้กระต่ายจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังโฮลวีทข้าวโอ๊ตธัญพืชด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำในคลิปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเตรียมส่วนผสมของยีสต์ด้วยกันนะคะ มีน้ำอุ่น 320 ml น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ยีสต์ 2 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราพักไว้ 5 นาทีนะคะ เราใส่ข้าวโอ๊ตลงในชามผสมเลยนะคะ 1 ถ้วยตวงค่ะ แป้งเศษ2เศษ1ส่วน2ถ้วยตวงค่ะ งาขาวงาดำอย่างละ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เมล็ดทานตะวันและเมล็ดฟักทองอย่างละ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อัลมอนด์ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตบท้ายด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ยีสต์ของเราก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำมาเทในส่วนผสมของแป้งทีละนิดนะคะ พอเราผสมแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ประมาณ1ชั่วโมง ใช้พลาสติกคลุมไว้นะคะ แป้งของเราก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เขาจะมีความเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าแป้งของเรามันจะมีความเหนียวแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้ขนมปังเรานุ่มนะคะ โรยแป้งไว้กับโต๊ะก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเทแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ เราจะใช้พายปาดไปปาดมาเพื่อไล่ฟองอากาศในตัวแป้งออกนะคะ เราไม่ใช้วิธีนวดนะคะ เราใช้พายปาดไปปาดมาแบบนี้นะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ แป้งขนมปังยิ่งเหนียวยิ่งติดมือยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อขนมปังนุ่มนะคะ ขนมปังของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำพิมพ์มาทาน้ำมันพืชลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมปังเขาติดกับพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็ยกขนมปังเข้าใส่ที่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใช้มือเกลี่ยหน้าขนมปังให้หน้าขนมปังเขาเรียบเสมอกันนะคะ พอเราเกลี่ยหน้าขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำอัลมอนด์สไลด์ เมล็ดฟักทอง และเมล็ดทานตะวันมาตกแต่งหน้าขนมปังอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำขนมปังไปเข้าเตาอบด้วยกันเลยค่ะ สำหรับอุณหภูมิในการอบนะคะ ไฟบน 110 องศาเซลเซียส ไฟล่าง 150 องศาเซลเซียส ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ ขนมปังของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาเตรียมไข่ไก่1ใบกับนมจืด1ช้อนชาผสมเข้ากันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำมาทาหน้าขนมปังที่กำลังร้อนๆอยู่นะคะ ส่วนไข่ไก่กับนมจืดนี้นะคะ มันจะซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังเราจะทำให้ขนมปังเรานุ่มขึ้นนะคะ พอทาเสร็จแล้วเราก็คลุมผ้าไว้ประมาณ 20 นาทีเพื่อให้ไข่ไก่กับนมเขาซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขนมปังมาหั่นกันเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ